โอ้ยขนลุกโอ้ยทำบุญทำบุญ สวยงาม พี่โทษนะคะ อันนี้เป็นท่าเรือปะคะที่บอกว่าจุดชมวิวอะไรอ่ะ
มันมันไม่มีท่าเรือหรอกครับ
มันเป็นโรงเรียนเหรอคะ
เป็นวัดนะครับ
เป็นวัดเหรอคะ แล้ว เปิดเข้าไปได้เข้าไปได้ขอบคุณค่ะ เฮ้ยเราก็ไม่รู้นะมาครั้งแรก เป็นโรงเรียนวัดดาวคะนองนะคะ น่าจะเป็นวัดเดินไปทางไหนอะ ไปมั่วจ้า มาครั้งแรกนะคะ คนแถวนี้เขาอุ้ย เขาก็มองกันนะเธอ ตายแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูข้างหน้านะคะไปด้วยกันไม่รู้ว่ายังไง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องแล้วแต่จ๋า Channel นะคะ วันนี้มาแปลกนะ ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ยังไม่แปดโมงพอดีเราอยากมาสำรวจแถวบ้านนะคะ ว่าเออเห็นฝั่งตรงข้ามว่าเขามีบอกวัดดาวคะนองนะคะ เป็นวังมัจฉาแล้วก็เป็นจุดชมวิวด้วยนะคะ แต่ว่าเข้ามาก็แบบวังเวงวิเวกนิดนึงนะ ต้องเข้ามาในวัดนะคะ แล้วก็ไม่มีคนเลยนะคะ อืม ก็เข้ามาแล้วค่ะ ก็ลองดูก่อนที่จะมานะคะ ก็เดินเข้ามาเหมือนชุมชนนะคะ ก็ก็มองนะว่า อะไรเดินพูดพูดมาคนเดียวนะคะ ก็แปลกๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาตั้งหลายครั้งแล้วค่ะ สะพานพระรามสามนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปอีกซอยหนึ่งดีกว่า เป็นวัดบุคโลนะคะ เคยไปอยู่เคยไปให้อาหารปลาอยู่นะคะ ไปดีกว่าค่ะ ตอนนี้ร้อนมากจ้า ทุกคนกล้องอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ มันเช้าอะแล้วมันก็ร้อนด้วยค่ะ คือเราก็เดินพูดคนเดียวนะ จะมีคนเขาหาว่าเราบ้าปะเนี่ย เดี๋ยวพาไปข้างนอกนะคะ ไปอีกอีกวัดหนึ่งนะคะ อันนี้มาคนเดียวรู้สึกกลัว ขนาดเช้านะเนี่ย ไม่ได้กลัวอะไรนะ กลัวคนจ้ะ ทุกคนคะจ๋ากำลังเดินเข้ามาในซอยวัดบุโคโลนะคะ เมื่อกี้ไปวัดดาวคะนองนะ ก็ฝากเป็นทีนึงนะคะ แต่วัดบุโคโลอันนี้ไม่น่ากลัวเหมือนเมื่อกี้นะคะ ก็หน้าปากซอยเดินไม่ไกลด้วย ที่มาคืออาจจะมาเดินเล่นนะคะ ออกกำลังกาย เพราะว่าเมื่อกี้กินอาหารไปนะคะ อาหารเช้า รถมา แล้วก็มาเดินออกกำลังกายนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะ ท่าน้ำเนาะ ทุกคนเห็นสะพานพระรามสามไหมที่จ๋าเคยบอกว่าประมาณแปดโมงเช้า เป็นวันธรรมดานะคะ อ่า เป็นสะพานเหล็กเก่าเนี่ยค่ะ เขาจะเปิดนะ เขาจะเปิดให้เรือส่งสินค้าผ่านเข้าไป แต่ตอนนี้จ๋าไม่รู้ว่า เขายังมีมีเปิดอยู่หรือเปล่า คิดว่าน่าจะเปิดแหละ เพราะเป็นการขนส่งของของ อะไรล่ะ ของ ของประเทศเหรอ หรือไง ของกรุงเทพเนาะ เพราะว่าฝั่งตรงนู้นก็แบบจะเป็นแบบท่าเรือทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะ นี่ จะรอดูแปดโมงดีไหมอ่ะ อันนี้กี่โมงแล้ว น่าจะครึ่งชั่วโมง อยากเห็นเหมือนกันนะ อยากเห็นว่าเขาเปิดแบบไหนนะคะ คนแถวนี้ก็คงจะชินนะ แต่ว่าเรายังไม่เคยเห็นเราได้แต่รู้ว่า เออแบบเขาเปิดนะคะ เปิดให้มีการ เรือผ่านไปนะ เรือใหญ่ที่สูงๆอะค่ะ รอดูดีกว่า ตอนนี้ช่วงโควิดระบาดนะคะ ก็นักท่องเที่ยวก็ไม่มานะคะ ถ้าเป็นเมื่อสองปีที่แล้วนะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะ เขาก็จะมาเที่ยวแบบเช้าๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ใช้บริการเรือเจ้าแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ เรือก็เรือโดยสารก็จะวุ่นวายกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเงียบเหงา แต่ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาก็สวยขึ้นนะคะ ก็ไม่มีขยะแล้ว อุ๊ยปลาเต็มเลย ทุกคนตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบสองนาทีนะคะ อ่า ใกล้แล้วค่ะ อีกแปดนาทีดูสิคะว่า ท่าเรือที่จ๋าบอกไม่ใช่ท่าเรือ สะพานเหล็ก เป็นสะพานอันเก่านะคะ ของพระรามสามจะเปิดไหม ให้เรือขนสินขนส่งสินค้าผ่านไปนะคะ อยากเห็นมากเลยเนาะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะจ๊ะ มันไม่มีเก้าอี้อ่ะทุกคนมันก็มีเปียกแป๊บนึง มีขี้นกด้วยอ่ะ รู้สึกว่ามี เอ่อ คุณพี่คนนึงนะคะ เขาจะเอา อาหารปลามาให้นะคะ พี่ให้อาหารปลาเหรอคะ อ๋อ อยากเห็นจัง โอ้ยดีเลยค่ะ เพราะว่ามีรูปสวยๆไปให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวอยากเห็นหน้า ดีจังเลย โชคดีโชคดี จะรอดู ใส่แมสก่อนนะคะ เพราะว่าเริ่มมีคนมาแล้วค่ะ น้องปลาก็มารอแล้วจ้า เอาให้ละจ้า เฮ้ย ทุกคนดู โอ้ เห็นไหมคะ โอ้โห เฮ้ยขนลุก เฮ้ย ทำบุญทำบุญ เออสวยงามมาก โอ้ โห น้องมารอเต็มเลยจ้า โอ้ my god เฮ้ย นกก็มา ทุกคนดูสิ นกก็มากิน พี่เขา วันนี้พี่เขามาทำบุญนะคะ น่าจะเป็นวันดีสำหรับพี่เขาเนาะ โอ้ อุ้ยทุกคนนกก็มา ไปงุ้นไปงุ้น โอ้ ทุกคนเราเกะกะพี่เขาเดี๋ยวไปก่อนไปก่อน ทางนี้ โอ้ my god อืม โอ้ เป็นไม่รู้กี่พันล้านตัวนะคะทุกคน มันเยอะมาก น้องมารอน้องเขารู้ ว่าจะมีคนใจบุญมาทำบุญนะ เขาก็ทำบุญของตามศาสนานะคะ พี่เขายังทำอีกถุงหนึ่งนะคะ เป็นถุงใหญ่ๆเลยนะคะ ก็สรุปว่าวันนี้ สะพานไม่เปิดนะคะ แต่อาจจะเปิดแต่แต่ว่าบอกเวลาไม่ได้นะ พี่เขาบอกว่าถ้ามีเรือขนส่งแล้วแต่วันนะคะ มามาไม่เหมือนกันนะคะ เวลาบอกไม่ได้เนาะก็ วันนี้ก็คงอดดู เพราะว่าไม่คงไม่รอไม่รอไม่รอที่จะ ให้สะพานเปิดนะคะ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสเราค่อยมาใหม่นะอุ๊ยทุกคนตอนนี้นกบินแบบ บินข้ามหัวจ่าไปอ่ะเมื่อกี้แบบว่าสวยงามมากจ้า งั้นเดี๋ยววันนี้ก็ เช้านี้มาดูอะไรสวยๆงามๆแบบนี้เนาะแล้วก็ ดูปลานะคะที่เขตอภัยทานของวัดบุกโคโลนะคะ ก็ดีมากเลย โอเค โอ้ยนกเต็มเลยอ่ะ อ้ายอย่ามาจิก โอเควันนี้กลับบ้านก่อนนะจ๊ะอุ้ยดูดิไปเต็มเลย ไปแล้วนะ ทุกคนกลับมาแล้วจ้า ตอนนี้กี่โมงอ่ะ น่าจะแปดโมงครึ่งนะคะ ก็ไปเดินมาเสร็จเรียบร้อยนะ ได้ดูปลาสมใจแล้วก็มีภาพมาให้เพื่อนๆ ให้ดูนะคะ ก็คือแบบว่ามัน คือดีอะพอไปเห็นแล้วก็แบบเออรู้สึกดีนะคะ ตอนเช้ามีคนเขามาทำบุญเนาะให้กับให้อาหารปลานะคะ แต่ว่าจ๋าจริงๆแล้วเป็นมุสลิมนะคะ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรแบบนี้ได้นะคะ ก็ได้แต่เหมือนไปเที่ยวนะคะ แล้วก็มีภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆดูให้เป็นความบันเทิงอย่าคิดมากนะคะ ก็สรุปแล้วนะจ๊ะก็ สะพานที่บอกเป็นสะพานเหล็กนะคะ ที่เป็นสะพานเก่าแล้วก็เขาจะมีเรือขนส่งมา อันนั้นไม่เปิดนะคะ ก็คือเป็นเวลาเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะว่าจะเปิดกี่โมง เพราะว่าแล้วแต่เรือส่งขนส่งสินค้านะคะ เรือใหญ่อะค่ะ เมื่อกี้พอดีถามพี่ที่เขาอยู่ประจำวัดอะค่ะ ที่เขาให้บริการอยู่แถวนั้นนะคะ ก็เลย ถามเขาเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนอะแล้วก็อากาศร้อนด้วยก็ ออกไปเดินก็คือมีประโยชน์นะคะ ตั้งแต่เช้าไปสองวัดนะก็อีกวัดหนึ่งวัดดาวคะนองก็น่ากลัวนิดนึงนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าหมายเป็นวัดบุคโลค่ะ ก็เลยไปมาค่ะ ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ค่ะ เดินไปเดินมาเห็นเขาขายอาหาร ผัดหน่อไม้ไก่เห็นแล้วอยากกินน่ะแต่ว่ากินบ่อยๆไม่ดีนะคะ หน่อไม้ อันนี้ก็ คืออยากกินอ่ะ แล้วก็ไม่ นิดนึงขอนิดนึงแล้วก็วันนี้กลางวันก็จะมีทำโอเด้งนะคะหัดเรียนหัดไม่ใช่หัดเรียนหัดทำเพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็ซื้อวัตถุดิบวัตถุดิบมาแล้วก็น่าจะจากที่ฟูจิซูเปอร์นะคะที่ อี พี ที่สองน่าจะ อี พี ที่สองนะคะถ้าจำไม่ผิดก็วันนี้เพิ่งจะได้ทำนะคะแล้วเดี๋ยว จ๋าจะมา ให้ดูนะคะว่ามันมีวัตถุดิบใช้อะไรบ้างนะคะก็เป็นโอเด้งนะคะเป็นลูกพวกลูกชิ้นปลาต่างๆนะคะแล้วเดี๋ยวกลางวันมาเจอกันนะจ๊ะ ค่ะอันนี้คือวัตถุดิบที่จะทำโอเด้งนะคะ จ๋าไปซื้อมาจาก ซูเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่นนะคะฟูจิซูเปอร์นะคะอันนี้เป็นปลาปลาแผ่นนะคะแล้วก็เป็นลูกชิ้นกุ้งอันนี้เป็นที่ น่าจะเป็นสอดไส้มีปลาสับมีกุ้งสับนะคะอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลาต่างๆนะคะลูกชิ้นกุ้งนะคะ อันนี้ของญี่ปุ่นไม่ทราบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะลืมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อปลานะคะแล้วก็จริงๆแล้วโอเด้งเนี่ยมันจะไม่มีเต้าหู้ ฟองเต้าหู้นะคะแต่ว่าจ๋ามา adapt เนอะเราชอบอะค่ะจ๋าลืมซื้อเต้าหู้แข็งๆที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะอันนั้นไว้สำหรับทำโอเด้งจ๋าไม่ได้ซื้อมานะแล้วก็มีไข่ปกติแล้วเนี่ยไข่ไก่เขาจะต้องใช้ไข่ไก่นะคะโอเด้งแต่ว่าจ๋าไม่ชอบกินไข่ไก่นะคะก็เลยซื้อเป็นไข่เป็ดมามาต้ม แล้วก็เป็นผักนะคะ ผักนี่ขาดไม่ได้เลยธรรมดาแล้วโอเด้งเขาจะไม่ใส่ผักนะคะอันนี้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นผักกาดผักกาดขาวของญี่ปุ่นนะคะ ส่วนตัวนี้สำคัญเลยนะคะเป็นน้ำโอเด้งค่ะ น้ำโอเด้งไว้สำหรับทำน้ำซุปนะคะแล้วก็เป็นเนื้อปลานะคะเนื้อปลาบด เดี๋ยวเรามาต้องเอาทั้งหมดนี้ก็มาต้มเพื่อจะล้างมันออกนะคะเนื้อปลาบดอันนี้ใช้สองแผ่นนะคะถ้าทางจะอร่อยก็เลยซื้อมาเยอะหน่อยนะคะ ก็ตอนนี้ต้มน้ำรอไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตไปต้ม พวกของคาวต่างๆนะคะเพื่อให้น้ำมันที่จากของทอดเนี่ยออกมาก่อนนิดนึงเนาะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันอ๋อลืมค่ะอันนี้เป็นโกโบนะคะโกโบ เป็นอย่างเงี้ยค่ะปกติแล้วเขาจะใส่เป็นหัวไชเท้านะคะแต่ว่าเราลืมซื้อมาค่ะ เรามีโกโบอยู่หนึ่งแท่งนะคะโกโบของญี่ปุ่นเป็นอาหารของญี่ปุ่นนะคะอันนี้ดีสำหรับสุขภาพมากเลย ก็เลยใช้โกโบไปเนาะแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียของค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวกลับมาถ่ายตอน เสร็จแล้วให้ดูอีกทีนะคะว่าหน้าตาจะมาเป็นยังไงนะคะหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะโอเคค่ะ เพื่อนคะดูน้ำที่ต้มเอ่อพวก ของคาวสิคะมันเป็นมันลอยเลยนะคะอันนี้คือเทคนิคทริคเล็กๆนะคะ ถ้าจะทำโอเด้งเนี่ยของทอดเนี่ยเราต้อง ต้มนิดนึงนะคะให้น้ำมันมันออกนะเวลานั่นน้ำมันจะไม่สวยงามนะคะเวลาเราทำโอเด้งแล้วนะคะน้ำซุปเดี๋ยว ส่วนอันนี้นะคะเนื้อปลาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องหั่นเป็นสามเหลี่ยมนะคะเพื่อให้ได้ความสวยงามแล้วก็ให้มันชิ้นเล็กหน่อยนะคะ ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวมาทำกันเลยนะจ๊ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะใช้น้ำ โอเด้งนี้นะคะน้ำซุปโอเด้งนะคะหนึ่งถุงต่อน้ำ ห้าถ้วยนะคะ อันนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันมิลป่ะ เนี่ยค่ะ ใช้อันนี้ห้าถ้วยนะคะต่อน้ำซุปหนึ่งถุงนะคะเดี๋ยวเราจะเทใส่เลยนะคะ อันนี้เนื้อปลาบดนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นสามเหลี่ยมนะอันนี้ ทำเบาๆนะคะเพราะว่า อ่ามันบอบบางมากอะค่ะกลัวมันเละเมื่อกี้ขนาด เอา ตะเกียบนะคะ ออกออกมาจากไอ้หม้อเมื่อกี้ค่ะมันก็ เหมือนจะแบบว่าอ่อนตัวนะคะก็เลยต้องใช้วิธีอื่น สองแผ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรของจ๋าเองนะคะก็ขอโทษด้วยนะคะที่ตำตามไม่ตรงตรงสูตรของโอเด้งจริงๆอันนี้เรามาอะแดปเองนะคะก็สูตรใครก็สูตรใครนะคะ ก็ครัวแล้วแต่จ๋านะจ๊ะแล้วจะจ๋าว่าจ๋าจะทำยังไงอะแดปยังไงนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ โอเคค่ะเตรียมแล้ว สวยงาม รอน้ำเดือดก่อนนะคะแล้วมาดูทีเดียวพร้อมอตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ ทุกคนเสร็จแล้วนะจ๊ะ อันนี้ค่ะ โอเด้งสไตล์จ๋านะคะ ปกติแล้วเขาไม่ใส่ผักกันนะคะ ดูดีอย่างกับต้มจืดแน่รสชาติอร่อยนะ จ๋าแอบใส่คนอไปนิดนึงนะมันเหมือนกับน้ำผักหรือว่าน้ำพวกน้ำเนื้ออย่างเงี้ยมันออกมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มี ผัดหน่อไม้ อันนี้กินบ่อยไม่ดีนะจ๊ะผัดหน่อไม้ไก่เห็นเขาขายค่าเอ่อเป็นริมถนนนะคะเป็นร้านข้าวแกงก็แบบไปเดินผ่านมันน่ากินน่ะแต่ว่าจะกินนิดหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวว่าจะทิ้งแล้วค่ะเพราะว่าไม่เก็บไว้นะหน่อไม้ไก่นะจ๊ะจริงๆมันต้องกินกับข้าวนะแต่ว่าไม่ไม่กินข้าวนะคะกินแค่นี้ โอเคมากินข้าวกันจ้า ชิมน้ำซุปก่อน อืม เราจะบอกว่าเราแอบใส่ มิโซะชิวไปด้วย มันก็เลยเข้มข้น จริงๆแล้วมันมันใส่ไม่ได้นะ มันมันไม่ใช่โอเด้งนะ อะแดปอันนี้ นี่ ลูกชิ้นปลาแผ่นใหญ่เหมือนกระทอดมันเลยค่ะทุกคน อืมอร่อยอ่ะ อืม หวาน หวานมากเลยค่ะ โกโบนะคะ เป็นดำๆหน้าตาออกจะไม่น่ากินนะ แต่ว่ามีประโยชน์มากเลยจ้ะ อร่อย อร่อย เป็นการทำครั้งแรกเนาะ อันนี้ฟองเต้าหู้ ฟองเต้าหู้นะคะ อาหารญี่ปุ่นเนี่ยเขามีประโยชน์นะทุกคนเนาะ มันไม่ค่อยมีแบบกระทงกะทิเขาไม่ได้ทำนะ แล้วก็ไม่ค่อยมีผัดทอดด้วยนะ จะเป็นไก่ย่าง แล้วก็เป็นดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็คนไทยก็อาจจะคิดว่าเออมันแบบ จืดชืดเงี้ย มันก็จะเลี่ยนๆนะ ถ้าคนไทยก็รสชาติแซ่บๆนะ นานๆกินทีได้อาหารญี่ปุ่นกินบ่อยๆก็ไม่ไหวแล้วก็แพงด้วยนะคะ ถ้าทำเองได้นี่ยิ่งดีเลยนะจ๊ะ อืม อืม อร่อย ตะเกียบกลับกันจ้ะ เราใช้ตะเกียบไม่เป็นนะ เราก็ใช้ตามแบบที่เราทำอ่ะ เขาสอนกี่รอบเราก็ทำไม่เป็น ทุกคนเมื่อเช้าที่ไปเอ่อ วัดบุคโคโลมา ที่ไปดู จริงๆอยากไปดูเขาเปิดสะพานไง แต่ว่าก็รู้สึกเสียดายนะ เพราะว่าเราตอนนี้มันโควิด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเรือขนส่งสินค้าเขาเปิดเปิดสะพานอ่ะไม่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 เหมือนกันทุกวันนะคะ อาจจะเป็นเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เราไปนั่งเฝ้าไม่ได้นะ แต่โชคดีนะวันนี้ที่ตอนเช้ามีพี่คนนั้นนะคะที่อยู่ในคลิป อ่าเขามาทำเหมือนกับว่ามาทำบุญอ่ะเขาเอาอาหารปลามาถุงใหญ่ๆเลยถุงแบบเหมือนกระสอบข้าวอย่างเงี้ยค่ะยาวๆสองกระสอบ แล้วก็ จังหวะเราก็ถ่ายคลิปพอดีแล้วก็ได้เห็นปลานะคะ แล้วก็เลยมีวิดีโอคลิปน้องปลาทั้งหลายนะแล้วก็เอามาให้พวกเพื่อนๆดูนะคะ ก็ ก็เป็นการเที่ยวแบบว่าชิลๆนะตอนเช้านะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ดีอะรู้สึกดีนะ ได้มีคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้แม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากเลยค่ะ มันสะอาดอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะยาวๆ เดี๋ยวลองชิมก่อน อืม อืม ไม่รู้มีแป้งเปล่า ก็คงจะมีเหรอเนาะ เพื่อนๆสรุปกินไม่หมดนะจ๊ะ ดูดิไม่ไหวจริงๆจ้ะแล้วดูไข่ทำไงไม่รู้เนี่ย ถ้าเอาไปใส่หม้อมันต้องเสียแน่เลยหมัดผัดหน่อไม้ด้วย อันนี้จะทิ้งอันนี้ไม่คิดมากแต่อันเนี้ย เดี๋ยวคิดดูก่อนอาจจะวางไว้อีกนะแล้วก็ ถ้าหิวก็กินอีกรอบนึง ค่ะสรุปแล้วก็กินกับข้าวไม่หมดนะคะแล้วก็ไม่ไหวจริงๆค่ะ เดี๋ยวเหมือนเดิม ประมาณเที่ยงยี่สิบนาทีนะคะก็ทำภารกิจตามศาสนานะคะแล้วก็มีทำงานถึงเย็นเลยนะคะ อ่า ก็วันนี้ก็ไม่ใช่สิเดี๋ยวพรุ่งนี้จ๋าจะมีอย่างที่ไป ที่บ้านเกิดนะคะก็ไม่ต่างกับที่อยู่ตรงนี้เท่าไหร่เนาะแล้วก็จะให้ไปดูตั้งแต่ตอนเช้าแล้วค่ะจะมีอาหารนะคะตามแบบ local นิดนึงนะคะเป็นแบบว่าชิลๆนะสบายๆไม่ได้หรูหราอะไรนะคะชีวิตจ๋าก็จะประมาณอย่างนี้นะคะแล้วแต่จ๋านะคะแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็มีถ้ามีโอกาสได้ออกไป เที่ยวที่ไหนหรือกินอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะเก็บภาพแล้วก็ถ่ายอัดคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูเยอะที่สุดนะคะแล้วก็ ไม่ต้องซีเรียสนะคะแล้วก็เป็นคลิปแบบว่าสบายๆนะคะก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่บอกไปว่าจะมีแบบมีประโยชน์บ้างให้ความรู้บ้างนะคะก็ สำหรับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ อ่าเพื่อนๆ จ๋าลืมบอกไปนะคะ อ่าหลังจากจ๋าทานข้าวแล้วเนี่ย จ๋าได้ต้มน้ำสามเกลอนะคะจะมีพุทรา อันนี้นะคะพุทราแล้วก็กระเจี๊ยบแห้งนะคะ แล้วก็มะตูมแห้งนะคะ น้ำสามเกลอเนี่ยมีประโยชน์ของอในร่างกายด้วยนะคะช่วยลดไขมันในเส้นเลือดแล้วก็ช่วยในเรื่องอผนังหลอดเลือดยืดหยุ่นได้ช่วยไม่ให้หลอดเลือดเปราะง่ายนะคะโหสรรพคุณของเขามีมากมายเลยนะคะ น้ำสามเกลอเนี่ยจ๋าก็จะดื่มต้มดื่มเป็นประจำอยู่แล้วนะคะถ้ามีเวลาแล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่น้ำตาลนะคะแต่ว่าจ๋าไม่ไม่ดื่มน้ำตาลไม่ทานน้ำตาลนะคะอันนี้ก็จะกินแบบเป็นเอ่อ original เลยเป็นเหมือนน้ำน้ำเปล่าๆอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนิดนึงของกระเจี๊ยบออกมาเนาะแล้วก็ถ้าพอต้มเสร็จเนี่ยมะตูมแล้วก็พุทรานะคะแล้วบางครั้งก็จะเอากระเจี๊ยบเนี่ยมาปั่นรวมกันด้วยค่ะแล้วก็กลายเป็น อ่าสมูทตี้ได้อีก อีกเมนูหนึ่งนะคะ อันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ตอนนี้กำลังต้มน้ำรออยู่นะ ก็แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ อันนี้ประโยชน์นะคะ ลองไปทำดื่มได้นะคะ จ้า ไปจริงๆแล้วจ้า เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งข้างซ้ายนี้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของจ๋านะคะ บ๊ายบายค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ